น่าจะเข้า
พี่ถือไม่ดีอ่ะพี่ถือให้
พี่ถือก็ได้
เออปาถือไม่ต้องเอาติดมากเอาแบบ
พี่พูดถึงคู่ของรุ่งกิจที่จะเจอกับ
ไกล
แสงมณีหน่อยครับ
ครับก็ความเห็นผมเนี่ยคือต้องยอมรับว่าแสงมณีเนี่ย เป็นนักมวยเบอร์ต้นๆของประเทศนะครับแต่ว่ารุ่งกิจเนี่ยคือแรงขึ้นมาแต่ต้องยอมรับว่า ฝีมือชั้นเชิงเรายังเป็นรองแต่
ไม่ง่ายเนาะ
ไม่ง่ายแต่ว่าอาจจะได้ที่ร่างกายคือร่างกายรุ่งกิจแล้วก็รุ่งกิจก็เป็นมวยที่แบบว่าร่างกายดี
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าวิเคราะห์กันตรงๆเราก็ต้องยอมรับนะว่ารุ่งกิจเนี่ยเป็นรองแสงมณีนะครับแต่หมัดมวยอะไรก็เป็นไปได้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมวยที่เป็นรองก็ พลิกได้ตลอดแล้วก็แส
ถ้าผ่านไปได้ถือว่าขึ้นชั้นไหม
งขึ้นชั้นถือว่าขึ้นชั้นก็ผ่านก็ถ้าผ่านแสงมณีก็ชกกับใครได้
อืม
ทั่วโลกอย่าว่าทั่วประเทศไทยดีกว่าเพราะว่ามวยไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วเพราะงั้นพูดได้ทั่วโลกชกได้หมดนะครับเพราะงั้นต้องดูว่าวันนั้นน่ะคือรุ่งกิจนี่ทำได้ดีแค่ไหนแต่ถามว่าพร้อมไหมพร้อมแล้วก็
อืม อืม
เกรดมวยตอนนี้ก็เป็นรองอยู่นิดหน่อย
อืม
เป็นรองไม่เยอะแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าจากที่ผ่านยอดเหล็กเพชรมาได้ผ่านเสกสรรมาได้พวกเนี้ยทุกคนเคยต่อยกับแสงมณีหมด
ช่วงหลังสดมากรุ่งกิจ
แล้วก็คืออย่างเราชนะไอ้ ตรงยอดเหล็กเพชรมาซึ่งยอดเหล็กเพชรเนี่ยก็เคยผัดแพ้ชนะกับแสงมณี
อืม
ก็ถือว่าอยู่ในเกรดเดียวกันแล้วก็อยู่ที่การแก้เกมบนเวที นะครับก็คิดว่าเป็นไปได้ที่รุ่งกิจมีโอกาสที่จะพลิกชนะได้แต่ต้องยอมรับว่าเราเป็นรองจริงๆนะครับ
ครับ หลายคนมองแบบนี้นะครับมวยทั้งสองคู่สี่คนเนี่ยมองว่าถ้าแสงมณีชนะรุ่งกิจ กับปิตันชนะหนึ่งล้านเล็ก
ครับ
สองคนนี้ได้เจอกันแน่เพราะต่อก่อนหน้าที่มีข่าวพัวพันกันระหว่างแสงมณี กับปิตันคู่นี้ในฐานะของหนึ่งทีมงานผู้ประกบของมวยมันวันศุกร์ที่โอกาสเป็นไปได้
ครับ ก็แน่นอนนะเพราะว่ามันมวยเวทเดียวทั้ง4คน
อืม
มวย4คนนี้มันต้องสลับกันชกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่งกิจไปเจอกัปปิตันหรือว่ากัปปิตันเจอแสงมณีหรือว่ารุ่งกิจไปเจอ1ล้านเล็ก
อืม อืม
มันมีโอกาสเป็นไปได้หมดเลยเพราะว่าเป็นมวยเวทเดียวทั้งหมดเพราะงั้นเนี่ยมวย4คนเนี่ยผมคิดว่าต้องได้ชกกันหมดแน่นอน
ครับ อืม
เพราะว่ามันทางมวยมันต้องเจอกันนะเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในเกรดเดียวกันแล้ว นะครับเพราะงั้นเนี่ยโอกาสหน้าโอกาสที่จะผ่านต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่า แสงมณีชนะรุ่งกิจก็ไปเป็นตัวยืนรอผู้ชนะระหว่าง กัปปิตันกับ1 ล้านเล็ก
หนึ่งล้าน
แล้วก็คนแพ้ก็เจอคนแพ้
อืม
นะครับถ้ากัปปิตันเจอแสงมณีก็เป็นมวยฮอตถ้าเกิดว่า รุ่งกิจเกิดชนะแสงมณีขึ้นมา ก็เป็นไปได้ที่รุ่งกิจจะไปเจอกับทาง กัปปิตันหรืออาจจะรุ่งกิจเนี่ยไปเจอกับทางนี้ก่อน ทาง1ล้านเล็กก่อน
ครับ
แล้วก็กัปปิตันมาเจอแสงมณีก่อน
อืม
เพราะยังไงเนี่ย4คนเนี่ยผมว่าได้ชกเวียนกันหมด นะครับต้องเจอกันทั้งหมดนะครับได้ชกกันแน่นอนนะครับ
ถ้าสมมุติว่าแสงมณีไม่ได้มาตามนัดเหมือนที่แฟนๆคาดไว้ในรุ่งกิจกับกัปปิตันก็ถือว่าเป็นมวยคู่ที่น่าดู
ครับ ก็ได้ครับได้แต่ว่าถ้าเราไฟไปทาง แสงมณีไปเจอ กับ1ล้านเล็กเนี่ยรู้สึกจะเคยเตะขาดมาแล้วแสงมณีชนะขาดมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อาจจะครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นแสงมณีเนี่ยเจอกับกัปตันไปก่อน
อ๋อ
แล้วก็ 1ล้านเล็กเนี่ยเจอเสกเจอกับ
รุ่งกิจ
ลุงกิจไปก่อน
อืม
โอกาสจะเป็นแบบนี้สูงนะครับ
ก็ถือว่าเป็นคู่ดีหมด
ครับ
ใครก็ได้
แล้วก็ในอาจจะในไฟต์ต่อไปเนี่ยก็อาจจะถ้าเกิดว่ามีผลแพ้ชนะเกิดรุ่งกิจยังโชว์ฟอร์มสวยเนี่ยอาจจะรุ่งกิจเจอกัปตันได้
อืม
นะครับหรือเจอใครที่ในเวทใกล้เคียงกันเนี่ยซึ่งอาจจะมีดาวรุ่งพุ่งขึ้นมาเนี่ยก็เป็นไปได้หมดนะครับ
รังขาวอะครับ ล่าสุดก็มีกระแสวันนั้นพลิกเลย
ครับ ครับ
กลับมาครั้งแรกใน การชกหลังโควิด
ครับ
ไฟต์ต่อไปอะไรยังไงหรือว่ามีโอกาสจะ rematch กับ สมิงเดชไหม
สมิงเดชก็มี แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ในครั้งต่อไปผมคิดว่าน่าจะเป็นซุปเปอร์เล็ก เพราะซุปเปอร์เล็กนี่เคยผลัดแพ้ชนะกันมานะครับแต่ว่าตอนนี้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยต้องบอกว่าเบอร์ต้นๆระดับประเทศอ่ะ
อืม
1 ใน 5นะครับผมแล้วก็น้ำหนักก็
ครับ
จะใกล้เคียงกับหลังขาวเคยชกกันมาแต่เที่ยวนี้เนี่ยผมคิดว่าที่ทีมงานคิดกันมาเนี่ยอาจจะให้ซุปเปอร์เล็กนี่ต่อ2ปอนด์ เพราะครั้งแรกต่อ2ปอนด์
อืม
นะครับต่อยกันเบียดแล้วก็หลังขาวมาได้ศอกพลิกชนะ
เท่าไหร่กับเท่าไหร่ครับ2 ปอนด์เนี่ย
น่าจะเป็น31กับ33หรือ 3 หรือ32กับ34ซึ่งจะไป
3 กับ 33
ตกลงกันอีกทีหนึ่งว่าควรจะออกน้ำหนักไหนให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็คู่นี้ก็ต่อยกันมา2ครั้งผลัดแพ้ชนะกันคนละครั้ง ก็คิดว่า ต่อยแล้วได้เสียนะครับก็สนุกครับ
ครับ โอเคพอดีเลย